ฟ้าไกล
ขอบคุณมากค่ะท่านพ่อ นี่ถ้าท่านพ่อไม่ดื้ออย่างนี้ตั้งแต่แรก ป่านนี้ทุกอย่างก็คงจะเรียบร้อยไปตั้งนานละ
แก กับลูกของแกเนี่ย จะ ไม่มีวันมีความสุขเลยจ่าไม้
ท่านพ่อคะ พักผ่อนนอนหลับให้สบายเถอะนะคะ และถ้าไม่หลับจริงๆนะก็บอกลูกได้ค่ะ ลูกจะได้ป้อนชากานั้นให้ท่านพ่อดื่มอีกค่ะ
ท่านแม่ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงต่อไปอ่ะ
ประกาศออกไปว่าท่านประมุขป่วยหนัก ให้เรียกประชุมสมาชิกในราชวงศ์ วันนั้นน่ะท่านประมุขจะประกาศอย่างเป็นทางการว่า ท่านจะมอบตำแหน่งประมุขคนใหม่ให้ใคร แล้วทีเนี้ย ต่อให้ฮัสซัน10ฮัสซัน การิม100การิม มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
แล้วตราประจำองค์ประมุขล่ะท่านแม่
จะไปยากอะไรเล่า นี่เมื่อหามันไม่เจอ ก็ทำมันขึ้นมาใหม่สิ2 วันทำไม่เสร็จให้มันรู้ไป
แล้ว เราจะไม่ฆ่าท่านตาใช่ไหมครับท่านแม่ ใช่ไหมครับ
ลูกพูดอย่างนั้นได้ยังไง ท่านตานะเป็นผู้มีพระคุณสูงสุดของเรานะจ๊ะ จะไปฆ่าท่านทิ้งได้ยังไงกัน
สมควรครับท่านแม่ ท่านแม่ทำถูกต้องแล้วครับ
แล้วทีเนี้ย ลูกรู้แล้วใช่ไหม ว่าภายในวันสองวันเนี่ย ลูกจะต้องทำอะไร
ฆ่าไอ้การิมทิ้ง
เก่งมากลูก ขอให้ทีเดียว เด็ดขาดอยู่มือ แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นอะไรครับท่านแม่
อีพวกที่รู้เรื่องของเราทั้งหมด กำจัดมันทิ้งซะ
รวมทั้งซันเดย์ด้วยเหรอครับ
ทั้งซานาเด โซไรดา เจ้าทำได้ไหมสาหัส ลูกทำได้ไหมสาหัส
ครับท่านแม่
เอ๊ะ นี่ฉันนะ ถอยไป
สวยทั้งนี้เลยนะจ๊ะลูกอุ้ยได้แล้วกระดูก สวยจริงๆเลยลูก สวยค่ะคุณแม่สวย
ของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อุ้ยตายแล้วฟิลิปนี่ทำไมลูกพูดแบบนี้ฮะ ขอโทษคุณอาเดี๋ยวนี้นะแม่บอกขอโทษเดี๋ยวนี้ ขอโทษนะคะขอโทษค่ะคุณพี่
เราได้ของพวกเนี้ย ก็ต้องไปแลกเป็นเงินอยู่ดี ทำไมไม่ให้เป็นเงินสดก็สิ้นเรื่อง
ส่วนที่เป็นเงินสดคือโบนัส
แล้วจะจ่ายเมื่อไหร่ล่ะคะคุณอาขา เมื่องานสำเร็จ นี่เธออย่าพูดแทรกได้ไหมฉันจะฟังคุณอาขาของฉันคนเดียว
กลับไปที่วังของการิม สิ่งที่ต้องทำก็คือ เอาตัวเมียของการิมไปให้ได้ ยิ่งทำให้การิมมันติดตามไปได้ยิ่งดี ขึ้นไปทางเหนือ เดินทางตัดทะเลทรายไม่ไกลนักก็จะเข้าเขตแดนของแคว้นอื่น เมื่อไปถึงที่นั่นแล้ว พวกเธอก็จะได้รางวัลเป็นเงินสดอย่างที่เธอต้องการไง
แล้วจะได้เท่าไหร่ครับ จะคุ้มกับค่าเหนื่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
จะเอาเท่าไหร่ก็เรียกเอาสิ เพราะว่าคนที่จะจ่ายเงินให้เธอ ก็คือฮัสซัน
คุณพี่คะ นี่ก็แปลว่าเรียกค่าไถ่สิคะ
จะ Tam Hua Jai Pai Sood Lah